เราจะมาทำบุญที่วัดนะครับ มาไหว้พระกันมาดูบรรยากาศว่าเป็นอย่างไรบ้างนี่เลย โอ้เยอะแยะเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองไปเดินดูด้านในกันก่อน สาธุ ตอนนี้ก็คือบูชาดอกไม้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระด้านในพระอุโบสถ โอ้ สาธุ อ่า ตอนนี้ก็คือไหว้พระในพระอุโบสถแล้วนะครับอ๋อนี่อยู่ด้านให้เราให้ดูฝั่งด้านนี้ โอ้ ไปไปอีกฝั่งนะฮะด้านนู้นก็คือจะมีเป็น จุดที่ไหว้พระได้เหมือนกันเนาะก็คือถ้าใครมาก็สามารถที่จะเข้ามาไหว้พระแล้วก็มาทำบุญที่บริเวณด้านนี้ได้นะครับก็มีจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้านข้างหลวงพ่อ เป็นวัดเก่าวัดโบราณเนาะดูแบบ เก่ามาก กรุณาถอดรองเท้า โอ้โห โอ้ยร้อนมาก นี่ไง โอ้ สาธุ พระเก่า วัดเก่านะครับ สาธุสาธุ แต่ว่ามาที่นี่คือไหว้ดอกไม้อย่างเดียวนะครับงดจุดธูปเทียนนะดูภาพ ฝาผนังของพระอุโบสถนี่ อ๋อแบบ เป็นภาพโบราณเนาะ ใจหนึ่งก็คือ อยากให้แบบว่าคงภาพเก่าไว้แต่ใจหนึ่งก็อยากให้บูรณะเนาะ ถ้าบูรณะออกมาจะสวยมากเลยนะเนี่ย บรรยากาศก็ ฟีลประมาณนี้นะ วัด โอ้ นี่ มีมีแบบสองหลังแล้วก็เดี๋ยวเราไปด้านหลังด้านหลังมันก็จะมีเป็นแบบเหมือนวิหารหลวงพ่ออยู่นะ ประมาณนี้นะครับด้านใน สาธุ ไปทุกคนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีเป็นวิหารอยู่ หลวงพ่อเขานะครับ สาธุ นี่ไง หลวงพ่อเขา สาธุ อันนี้คือหลวงพ่อเขานะครับ เต่า ทุกคนเห็นเต่าไหม อยู่ด้านหน้าของเอ่อหลวงพ่อหลวงพ่อเขานะก็จะมีเต่า เต่าเต็มเลยนะน้องเกาะอยู่ด้านล่างเลย โอ้โห โอ้ สวยงาม เนี่ยอยู่ด้านหลัง เมื่อกี้เราไม่ได้เดินมาสาธุ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ทุกคน ดูเนาะ เผื่อว่า ใครจะมา ไป เดิน ไป เอา <laughs> ตอนนี้ดูแขนนี่ แขนเหงื่อหยดเลยทุกคน โอเคประมาณนี้นะครับ